น้ำมันอีกทีหนึ่ง
ครับเครื่องทอดเครื่องนี้นะใช้งานนะครับมาดูประหยัดคนแรงงานได้ยังไงก็คือยกลงได้อัตโนมัตินี่ ใช้งานตามนี้ ไอโดปิ นี่ก็ลงล็อก โอเคใช้งานง่ายแล้วถ้าอยากจะขึ้น อันนี้ของทอดเสร็จแล้วเราก็ก้มขึ้นนะครับ ยกขึ้นยกขึ้นตามนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นเลยครับ นี้ ก็จะเอา รถแถถังรองรับตรงนี้ได้นะครับ
ที่ลงให้ดูหน่อยได้ไหมตรงตอนที่มันสะเด็ดน้ำมัน
เสด็จน้ำมันเสด็จน้ำมันจะลงตรงนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
มาดูฝั่งนี้ได้ครับ ส่วนน้ำมันเราหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรขึ้นไปอุณหภูมิสูงสุดได้สองร้อยสามสิบนะครับ
อ๋ออุณหภูมิอยู่ไหนคะ
เราดูนะนี่ นี่เป็นมอนิเตอร์ที่โชว์อุณหภูมิครับแดงตรงนี้เป็นอุณหภูมิที่กำลังจะขึ้นครับส่วนสีเลขสีเขียวนี้เป็นอุณหภูมิที่เราตั้งค่าอ่านี่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยร้อยแปดสิบห้านะตั้งค่าเป็นกดปุ่มสีแดงนี้ยืนยันเลย
อันนี้มันใช้แก๊สหรือว่าใช้ไฟอะคะ
อันนี้ใช้แก๊สเป็นหลักนะข้อดีเครื่องนี้ก็คือประหยัดแก๊สนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะถ้าเราใช้กระทะแบบใบบัวทอดไป
อ๋อ
เจ็ดแปดชั่วโมงต่อหนึ่งวันเราก็ต้องใช้แก๊สไปหนึ่งถัง ใช้เครื่องทอดเครื่องนี้วันละแค่ครึ่งถังก็พอครับผม